พี่
อืม
พี่
เออว่า
รู้ไหม ปีอะไรที่คนชอบไปเปลี่ยนยาง
ปีใหม่ไงเพราะว่าปีใหม่เขาต้อง เปลี่ยนยางใหม่เริ่มต้นใหม่ทำอะไรใหม่ๆ
ผิด
ปีที่ ฝนตกเยอะเพราะว่าฝนตกเยอะใช่ไหมเราก็ต้องเปลี่ยนยางใหม่
ผิด
ปีอะไร
ปี ปี
ปี
ปี ปี
ปีอะไร
ปีควิก
ปีอะไรนะ
ปีควิก
ปีควิก
ปีควิก